ก็ดีไง
ผมเริ่มเริ่มเลย โอเคฮะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็คือ เข้าใจว่าเราเจอกันตอนนี้แทบจะทุกไตรมาสนะครับ โอเคครับเราเพิ่งประกาศงบเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทีนี้เรามาดู นะครับก็ผมก็ตัดเอาเฉพาะ ที่ ที่สำคัญสำคัญนะเพราะว่าเราติดตาม บริษัทกันมาตลอดเลยนะก็ไม่จำเป็นต้องไปเท้าความอะไรมากมายแล้วนะครับจะได้เปิดรับคำถามได้เยอะๆนะครับ ก็แค่สรุปนะฮะ ก็เคยเห็นแล้วว่านี่คือพอร์ตสมัยก่อน นะครับ ไซส์ก็เล็กยิวก็ต่ำ และนี่คือผลประกอบการ ผ่านมาเรื่อยๆตอนนี้สี่ปีเข้าปีที่ห้ามั้งนะครับ ก็สิ้นปีที่ผ่านมา คิว สี่ อันนี้หน้าตาพอร์ตเรา นะของเก่าก็ตอนนี้ก็เหลือ ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่ารู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดประมาณยี่สิบกว่าล้านสิบล้านอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราสร้างพอร์ตมานะก็ตอนนี้ไซส์ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยก็คือ สามพันสามร้อยห้าสิบหก นะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ yield นะฮะ คิว สี่ yield ถือว่าช่วยนะ คิว สี่ actual yield นะแล้วก็ total port อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้า นะครับและนี่คือผลประกอบการ นะก็คืออันนี้ก็เป็นราย รายปีนี่คือไตรมาสปีที่แล้วนะครับรายไตรมาส ก็ สังเกตดูเรา คิว หนึ่ง เจ็ดสิบสอง Q นี้มีการพัก ล็อกดาวน์นะแล้วก็มีการพักหนี้อย่างที่ผมอธิบายว่า เราต้อง ปรับรายได้ออกเนื่องจากว่ามีการการคำนวณ อี ไอ อาร์ ใหม่ นะครับคือ effective rate ต้องคำนวณใหม่เนื่องจากเราพักหนี้เนี่ยสามงวดที่พักหนี้เนี่ยพอไปต่อท้ายสัญญา นะ cash flow มันก็ delay ออกไป นะครับคำนวณ ไอ อาร์ อาร์ internal rate of return ใหม่มันตกลง auditor เขาให้เรา adjust ออกถ้าผมจำไม่ผิดคือ สิบสามจุดแปด ล้านจากรายได้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเคยเคยโชว์ให้ดูแล้วว่าแต่ละ Q หลังจากนั้นเนี่ยการ adjust จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณสองปีแรกที่ถูก adjust แต่ว่าลดลงเรื่อยๆปีที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันจะ adjust กลับบวกกลับเข้ามานะเคยให้ดูตัวเลขแล้วนะครับก็ทีนี้พอมา คิว สาม นะเราก็คือการ adjust รายได้เนี่ยน้อยหน่อย นะ แล้วก็เรามีเรื่องของ other income นะ recover หนี้จากไฟก็พอดีเนี่ยได้ได้ นะแล้วมี tax saving บางส่วนก็ ขึ้นมาเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็ Q ล่าสุดนะเรา เอล สิบ ไป เจ็ดสิบเจ็ดก็เพิ่มขึ้นประมาณสักล้านเศษถึงสองล้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูที่มาที่ไปนะของกำไรตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ประกาศจ่ายปันผลไปสิบสามตังค์ นะฮะสูงกว่าปีที่แล้วประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกำไรก็เราก็เพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดเปอ เซ็นต์นะทั้งปีเราจบที่ สองร้อยเก้าสิบ เทียบกับปีนี้คือสองร้อย รู้สึกจะประมาณ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ ทีนี้มาดู หน้าถัดไปนะครับ ก็ อันนี้คือยิวที่ปล่อยก็แกว่งอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะตลอดนะครับ แล้วก็ volume ปล่อยนี่คือก่อน ก่อนที่เราจะทำ เอ ที เอ็ม สองไตรมาสล่าสุดแล้วนี่ช่วง เอ ที เอ็ม นะเพราะฉะนั้นอันนี้ครั้งแรกปีแรกที่เราทำมันครึ่งปีครึ่งหลังของปีแล้วอันนี้เต็มปีปีแรกปีสองปีสามปีสี่ปีที่แล้วนะทีนี้ก็มาดูนิดหนึ่ง volume ที่ปล่อยเนี่ยนะครับคือปีนี้เป็นปีที่เราปล่อยไป total เนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กว่า หนึ่งพันหกร้อย เศษนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หรือ ห้าสิบ เนี่ย นะครับก็ดีที่สุดนะครับ ทีนี้ปีนี้นะครับ ก็ผมเคยอธิบายว่าโอเค คิว หนึ่ง เนี่ย ตามจริงเป็น seasonal แต่เราก็ยังสูงกว่า คิว หนึ่ง นะปีก่อนหน้านั้นแต่ คิว สอง เนี่ยล็อกดาวน์นะครับพอล็อกดาวน์เราก็ drop ลงไปเลยเราปล่อยเดือนประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้าน นะครับ คิว สาม ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ company visit คราวที่แล้วคือเราทำไปตอน คิว สาม ใช่ไหม คิว สี่ ก็ดีขึ้น นะแต่ยอมรับว่ามันก็ยังไม่ได้ดังใจผมนะเพราะว่าผมต้องการกลับไปที่ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ผมก็บอกว่า เดี๋ยวปีนี้นะเราต้องไต่ขึ้นไป นะอาจจะ คิว หนึ่ง ยังเจอ seasonal อยู่ภายในปีนี้ ก็ให้อธิบายว่าเราต้องไต่ขึ้นไประดับที่เราเคยปล่อยระดับไตรมาสหนึ่งเท่านี้ต้องไม่ต่ำกว่าเท่านี้นะกลับไปที่เดิมนะครับปีนี้เราตั้งเป้าการปล่อยไว้เนี่ยเป้าที่แจกกับ Marketing เนี่ย เราแจกไปเดือนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้าน ปีนึงก็เกิน สองพัน นะ นะครับถึงเป้านี้คือเป้าที่เราแจก Marketing นะเราแจกสาขาเนี่ยสาขาหนึ่งประมาณสี่ล้านบ้างหกล้านบ้างทั้งทั้งหมดสี่สิบสาขา total ต่อเดือนก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เนี่ยถ้าสิบสองคูณเนี่ยมันคือ สองพัน เศษ แต่ว่าเป้า ที่เราคิดว่าขั้นต่ำเราต้อง achieve นะที่อยู่ใน business plan เนี่ย นะเราทำไว้ หนึ่งพันหกร้อย นะนั้นเราก็ไม่งั้นเราก็ให้อธิบายว่าในใจผมคือ หนึ่งพันหกร้อย ขั้นต่ำนะกะว่าจะ achieve อะแต่ถ้าเขาทำเกินได้เพราะเราแจกเป้าไปถึงประมาณ สองพัน เลย นะครับก็ทำได้เพราะแล้วเงินเราก็มีรองรับถึงถ้าเขาทำได้ สองพัน นะเงินเราก็มีรองรับนะแต่ว่า หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยถ้าเขาทำได้ขั้นต่ำ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยคืออันนี้เรา หนึ่งพันหกร้อย เศษไง นะครับเพราะฉะนั้นผม expect ว่าโอเคอย่างน้อยต้องกลับมาอยู่ปีนี้นะยังไงพอร์ตเราก็จะโต นะเพราะว่าพอร์ตเรามี collection เข้ามาเนี่ยเป็นเงินต้นเดือนปีนึงประมาณสัก เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ล้าน นะสังเกตดูปีที่แล้วเนี่ยเราปล่อยไป หนึ่พันหนึ่งร้อย ล้าน นะครับพอร์ตเราโตขึ้นเนี่ยถ้าดูในงบเนี่ย net flow เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สักเอ่อสักร้อย สักเท่าไหร่สักสองร้อยมั้งนะครับแต่ว่าต้องเอาสำรองไปบวกกลับด้วยเรากันสำรองประมาณเก้าสิบล้าน นะไปบวกกลับด้วยงั้นพอร์ตเราเพิ่มขึ้นจากประมาณสองร้อยเศษเกือบสามร้อยถ้าเอา จริงๆนะครับ total asset เราจบที่สอง สองพันเจ็ดเศษเอ้ย สามพันเจ็ดเศษ นะครับเราจ่ายปันผลประมาณร้อยเนี่ย นะครับแต่ว่าผมเคยบอกว่าเราจะจบที่ สี่พัน นะแต่ว่ายอมรับว่าปีแล้วเราปล่อยเนี่ยมันมีการล็อกดาวน์มันก็เลยสะดุดพอสะดุดแล้วก็เลยต้องไต่ขึ้นไปใหม่ ต้องสร้างโมเมนตัมไต่ขึ้นไปใหม่นะครับ ต่อไปนะครับก็อันนี้ก็คือ ก็ หนี้สินต่อทุนแล้วก็ total asset นะครับก็อันนี้สมัยก่อน เราก็โตขึ้นตามลำดับนะปีแรกที่เราทำ เอ ที เอ็ม ก็สูงขึ้นกระโดดเร็วหน่อยเพราะมันมาจากฐานที่เล็กนะแต่เราก็พยายามที่จะ generate growth เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับคือเราตั้งใจว่าจะเป็น sustain growth อะนะครับงั้นมันก็คือว่า คิดว่าจะโตต่อเนื่องใช่ไหมแต่ว่าพอฐานมันโตเนี่ยอัตราการเติบโตมันอาจจะอาจจะ อาจจะสูงไม่สูงอ่ะนะครับ แล้วก็ เราจบที่ total asset อย่างที่ผมบอก สองพัน ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับเราจ่ายปันผลไปประมาณตัดจาก equity ไปไปร้อยเนี่ยนะร้อยยี่สิบนะครับเรา short สี่ร้อย สี่พันไปนะครับ ทีนี้ปีเนี้ยมันก็ต้องถึงแน่นะแล้วแต่เกินเนี่ยจะเกินไปเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับอ่านี่ก็พอร์ตนะอย่างที่ผมอธิบาย นะก็คือ พอร์ตกับ total asset นี่คือพอร์ต total asset เราก็เติบโตมาตลอด นะครับ ต่อไป ก็อันนี้คือรายได้รวมนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดรายได้บ้างนะครับรายได้รวมก็ ใช่ไหมฮะก็คือทั้งแท่งทั้งหมดสองสีเนี่ยรวมกันเนี่ยคือรายได้รวม แยกเป็นนะ non hire purchase income นะกับ income จาก hire purchase นะก็ รายได้รวม ของเราปีนี้นะจบที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะนี่เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็ อันนี้เขาพลอตอ่าขอโทษนะอันนี้เป็นพลอตเป็นรายไตรมาสนะไม่ใช่รายปีนะครับ ก็ถ้าพูดถึงปีนี้เนี่ยใช่ไหมฮะรายได้รวม เราเริ่ม คิว หนึ่ง สองศูนย์หก แล้วอันนี้มีการอย่างที่ผมว่ามีการ adjust รายได้เช่าซื้อนะครับรายได้ เอ ที เอ็ม นะมันก็ drop ลงมาแล้วเราก็ค่อยไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปก็ตรงนี้ก็ ตรงนี้อาจจะต่ำกว่านี้เพราะตรงนี้มันมี other income นะจากหนี้จากฝ่ายกฎหมายที่เขา recover ได้นะครับ ส่วน hire purchase ก็อันนี้ นะครับ ก็ คิว สาม กับ Q สี่ กับ คิว สาม ไม่อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับก็คือกำไรสุทธิ net income ก็ ถ้าไล่ไป คิว หนึ่ง ตั้งแต่ปี ปี สิบเก้า นะฮะ ก็สังเกตดูก็ เราก็พยายาม สร้างให้ได้ว่าเติบโตทุกไตรมาสนะไปเรื่อยๆมาสะดุดเอาไตรมาสนี้ นะครับแล้วก็เราก็พยายามกลับไปที่เติบโตทุกไตรมาสนะครับก็เดี๋ยวผมอธิบายเจ็ดเจ็ดไปยังไงดีแล้วเนี่ย ล่วงหน้าก็ได้อธิบายล่วงหน้าก็ได้ เรากำไรเจ็ดเจ็ดเนี่ย นะครับก็สูงกว่า Q นี้แหละ ก็สูงกว่า คิว สาม นะฮะแต่ว่า ผมบอกได้ว่าได้ว่าณ คิว สี่ เนี่ยนะฮะ เรามีสำรองส่วนเกินอยู่ จำนวนเยอะเลย ตอนที่เข้ามา คิว สาม กันเนี่ย ผมเคยบอกว่าเรามีสำรองส่วนเกินเนี่ยจากการพักหนี้ สามสิบห้า ล้าน นะแล้วก็มีสำรองที่เรา carry มาจากสิ้นปี สิบเก้า เนี่ย สิบสอง ล้าน นะครับ สามสิบห้าบวกสิบสอง ก็ สี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าพอ คิว สี่ เนี่ย ผลจากการที่ว่าทั้งปีเนี้ยปี ยี่สิบเนี่ย เราไป recover หนี้ฝ่ายบังคับคดี นะหนี้ตามคำพิพากษา นะเราเก็บได้มากขึ้น นะเพราะจากที่เรามีโครงการที่ว่า จะติดตามหนี้ตามคำพิพากษาของฝ่ายกฎหมายเนี่ยมีแคมเปญนะที่ว่ารณรงค์ที่จะติดตามให้ได้เยอะๆเนี่ย ฉะนั้นพอปีที่แล้วเนี่ยเราติดตามหนี้ของฝ่ายบังคับคดีได้เยอะ ผลลัพธ์ก็คือว่าพอสิ้นปีเนี่ย auditor เขาคำนวณ loss given default นะคือการจัดสำรองคือเอา probability of loss คูณด้วย loss given default ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องการสำรองเนี่ย บอกว่า loss given default เนี่ยเราลงจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์มาเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ก็คือว่าพอคำนวณสำรองในช่วงสิ้นไตรมาสสี่เนี่ย นะเรามีส่วนสำรองเนี่ยส่วนเกินเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบหก ล้าน งั้นตอนนี้เรามีสำรองส่วนเกินอยู่ หกสิบสี่ ล้าน นะฮะ และจริงๆแล้วมันคือ หกสิบเจ็ด อ่าหกสิบอ่าหก เป็น หกสิบห้า นะแต่ว่า คิว สี่ เนี่ย เราเก็บสำรองเพิ่มอีกหนึ่งล้าน นะเราก็เลยจบกำไรที่ เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมคือว่าตอนแรกมัน ถ้าดูไลท์นี่ไว้ออกมา เจ็ดสิบแปด ล้าน ใช่ไหมแต่ว่า ถ้า เจ็ดสิบแปด เนี่ยนะฮะถ้าถ้าเราจะต้องไต่ทุกไตรมาสเนี่ย ใช่ไหมมันก็ Q คิว หนึ่ง เนี่ยต้องเจ็ด สี่สิบเก้า ขั้นต่ำ Q ถัดไป แปดสิบ ต่อไป แปดสิบ แปดสิบสอง ทั้งปีจะประมาณผมคำนวณแล้วประมาณ สามร้อย ไม่ต่ำกว่า สามร้อยสิบห้า ใช่ไหมฮะ งั้น play safe เราก็ คิว สี่ เราก็ประกาศไป เจ็ดสิบเจ็ด เก็บสำรองเพิ่มขึ้นสักหนึ่งล้าน คิว หนึ่ง ใช่ไหมฮะ ถ้าเรายังเป็น new high อยู่ก็มันก็ต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปด ใช่ไหมฮะแต่เราก็ยังมีสำรองส่วนเกินอยู่นะ นะเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าสำรองส่วนเกินเนี่ยเราจะ play safe หน่อย นะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ใช่ไหม เรา play safe หน่อยเราเก็บไว้แต่ว่า มันก็เป็น cushion เอาไว้ในการบริหารกำไร ใช่ไหมถ้าเราอยากได้ sustain growth เนี่ย ใช่ไหมฮะสำรองก็เป็นตัวที่เราเอามาเป็น ช่วยในการบริหารกำไรได้ ถ้ากำไรเราขาด ยังไม่ถึงระดับที่เราพอใจเราก็ เอาสำรองส่วนเกินมาใช้บ้าง ใช่ไหมกำไรตกหล่นอะไรเงี้ย play safe ก็อาจจะเกิดขึ้นบ้างใช่ไหมแต่ว่าทำให้เราบริหารกำไรเนี่ย มี sustain growth ได้ นะบอกผมนี่ผมกำลังอธิบายอย่างนี้นะฮะว่านี่ก็คือว่าประโยชน์ของสำรองส่วนเกินที่เราเกิดขึ้นตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นว่าสำรองเราเรามีประมาณร้อยร้อยห้า สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของสิ่งที่จะต้องการนะครับ ต่อไปก็คือ อ่าก็อันนี้ก็เป็นงบกำไรขาดทุนนะฮะสมัยก่อน แล้วก็หลังจากเราหันมาทำ เอ็ม บี เอ็ม เราก็กำไรทุกปีแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ ปีแล้วคือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่ใช่ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ ในแผนเราทำไว้ สองร้อยสี่สิบหก นะฮะไอปีปีหนึ่งเก้าอ่ะแล้วเราจบที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อันนี้เราจบ สองร้อยเก้าสิบ ตาม business plan เนี่ยภายในเราทำไว้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะเราก็ ออกมาที่ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ งั้นปีนี้ถ้าเราไต่กำไรทุกไตรมาสไม่มีตกลงเนี่ยมันต้องไต่ได้สามอยู่ละเราไปคำนวณดูกันแล้วกัน นะฮะเราต้องไต่จาก เจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ นะฮะปีหนึ่งก็ต้องขึ้นมา เจ็ดสิบแปด นะก็จะให้มันกำไรดีขึ้นนะครับ คือถ้าเราถ้าเราถ้าบรรทัดผมชอบดูบรรทัดนี้อยู่ นะคือว่า ถ้าพอร์ตเราโตขึ้นรวดเร็ว ช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ยอันนี้มันเป็น core income ใช่ไหมฮะก็คือถ้าเรามั่นใจว่าเออเราสามารถ generate กำไรที่โตขึ้นได้มาจาก อันนี้เป็นกรอบ income เนี่ยนะครับก็ การบริหารตรงนี้อาจจะ มีก้าวกระโดดหน่อย นะฮะแต่ตอนนี้เราก็พยายามที่ว่าอย่าเป็น big jump เพราะว่า big jump แล้วมันเหนื่อยมันก็ jump ไปเรื่อยไง นะฮะเดี๋ยวก็ไม่มีให้ jump นะฮะ พอเข้าใจใช่ไหมครับต้นทุนโอเคต่อไปก็คือ หน้าถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือ ก็อันนี้คือ other income นะฮะก็ ปีสองศูนย์เนี่ยใช่ไหมฮะ คือ เนี่ยที่ตามคำพิพากษาเนี่ย ใช่ไหมเราได้อันนี้เยอะ ใช่ไหมโชคดีที่เราโดน adjust รายได้ จากการ จากการอะไรฮะพักหนี้นะฮะแต่ว่าเรามาได้ตัวนี้ นะเป็นตัวเด่นแทนนะฮะแล้วก็ recovery ของ loan loss ก็เท่านี้แหละ อันนี้ก็แบ่งเป็นอ่าอะไร other income ต่างๆนะฮะแล้วก็ อันนี้คือ compensation income นะแล้วก็ อันนี้ไม่อันนี้ไม่เป็นไรเล็กน้อยนะปีที่แล้วคือตัวใหญ่คือสองตัวนี้ที่เราได้เด่นหน่อย นะแล้วเราก็ดีมาเรื่อยๆตั้งแต่เรามีโครงการเอาหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ย นะคือให้ความสำคัญกับมันนะเมื่อก่อน สมัยก่อนยังยังไม่มีการดูแล นะฮะเราเริ่มมีแคมเปญตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแล้วมันก็ผลลัพธ์ก็มันก็เป็นกอบเป็นกำให้เรามาตอนหลัง นะครับ ต่อไป ก็อันนี้ก็คืองบงบดุลนะก็ total asset แล้วนี่คือพอร์ตเรา นะฮะพอร์ตเรา นะก็อยู่ที่ สามพันเอ่อเท่าไหร่ละสองพันสามเลยที่ผมกดนะครับ ผลเซ็นก็สามพันเจ็ดผมจำได้นะครับ แล้วก็ หนี้สินต่อทุน นะก็จบที่ตรงนี้นี่ retained earning เรา อ่าแล้วเราก็จ่ายปันผล สิบสาม ครั้งนั้นเป็นเงิน ประมาณสัก ร้อยสามสิบ กว่าล้านบาทเงินสดนะที่เราต้องชาร์จไป นะต้องที่จ่ายเดือนวันที่หนึ่งมีนาเอ้ย มิถุนาใช่ไหมฮะเมษาใช่ไหมเมษานะรอเงินปันผลที่ถึงก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปไปนิดหนึ่งครับก็ มันงบกำไรขาดทุนนิดหนึ่งก็ได้ นะก็ดูดูสำรอง อันนี้สำรองที่เรากัน นะฮะ ปีหนึ่งเก้าเนี่ยสำรองเราคือเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมอันนี้รู้สึกจะตัวเลขผมมองไม่ชัดนะเก้าสิบหกตรงนี้ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าอย่าลืมว่า แต่ตรงนี้เรามีสำรองส่วนเกินอยู่แล้ว นะก็คือหกสิบสี่ล้าน ตรงนี้ซึ่งเนี้ยเรามีสำรองส่วนเกินอยู่สิบสองล้านแต่สมัยก่อนเราไม่มีเลย นะต้องตั้งเท่าไหร่ก็ตั้งเท่านั้นแหละ ใช่ไหมคือก็คือคือไม่มี cushion ในการที่จะ ดูแลกำไรเลยเพราะว่าเขาสั่งตั้งเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย นะครับแต่ตอนนี้เรา เราก็หยิบขึ้นนะนะแล้วก็ทำให้มีส่วนเกินอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ก็อันนี้ เอ็น พี เอฟ ใช่ไหมสมัยก่อน ก่อนที่จะทำ เอ ที เอ็ม ชูดขึ้นไปแล้วเราก็ลงมาเรื่อยๆแต่เด้งขึ้นนะช่วงหนึ่งเพราะว่าพอเราปล่อย เอ ที เอ็ม เยอะๆใช่ไหม คือฝ่ายเก็บหนี้ฝ่ายเก็บหนี้ก็ต้องปรับตัว นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เกิดจากการพักหนี้ใช่ไหมฮะก็เคยอธิบายแล้วพอพักหนี้แล้ว ช่วงบัญชีที่พักหนี้เนี่ย นะ overdue มันไม่งอก ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ เอ็น พี เอฟ เนี่ยหรือ เอ็น พี แอล เนี่ยลดลงมานะฮะแต่ว่า ผมเคยคิดว่าเออหมดพักหนี้แล้วมันจะกลับไปงี้เปล่าปรากฏว่ามันยังแต่ว่าต้องทำใจใช่ไหมมันต้องไต่คือจะปิดไว้ตรงนี้ไม่ได้หรอกนะแต่ว่ายังไงก็คือว่า ถ้ามันไม่ไต่กลับไปที่เดิมถือว่า เรากำลังเราเกณฑ์อยู่อะเราเกณฑ์อยู่ นะฮะและแต่จริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญมันอยู่ที่สำรอง นะคือไอ้ไอ้เปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยถ้าผมตัดหนี้ศูนย์ ไปนะฮะคือรีบๆส่งฟ้องแล้วตัดหนี้ศูนย์ไปไอ้ตัวบัญชีนั้นก็หลุดออกไป นะงั้นอันนี้เราก็คือ บางทีมันอาจจะแกว่งบ้างหรืออาจจะขึ้นไปบ้างเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคิวไหนเราไม่จำเป็นต้องมี tax saving มากมาย นะเราก็ยังไม่ตัดหนี้ศูนย์เท่าไหร่ นะ เอ็น พี เอฟ ก็ เมื่อหล่นลงมาเพราะพอตัดหนี้ศูนย์ เอ็น พี เอฟ จะหล่น นะแต่ว่าสำรองเนี่ยมีความหมาย ใช่ไหมหมายว่าถ้า overdue แค่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนมันก็ตั้งสำรองแล้วใช่ไหม เอ็น พี เอฟ คือ overdue เกินสามเดือน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้ง เอ็น พี เอฟ ดูเหมือนไต่ขึ้นแต่สำรองน้อย ใช่ไหมแสดงว่าฝ่ายเก็บหนี้เนี่ยเขาบริหารได้คือ overdue หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนมันลดลง ใช่ไหมแต่ overdue เกินสามเดือนมันอาจจะงอกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่สำรองด้วยนะ เอ็น พี เอฟ ก็ยังไม่ใช่ตัว ตัวบอกว่าสำรองจะเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่นะ N สำรองหนี้ศูนย์กับ เอ็น พี เอฟ มันบางทีสวนทางกันได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือมันอยู่ที่ประมาณเลขสาม นะครับประมาณเลขสามนะครับ ต่อไปครับก็อันนี้โอเคอย่างที่ผมอธิบาย นะฮะก็มาดูที่ตรงนี้เลยก็คือเนี่ย สิ้นธันวานะ เรามีสำรองอยู่เท่านี้คิดเป็นจำนวนเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเรามีเกินการดำเนินมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นจำนวนเงินก็คือ หกสิบสี่ล้าน หกสิบสี่ล้านนะครับณช่วงนี้เรามีเกินอยู่สิบสองล้านสิ้นปี สิ้นสิ้นปีหกสองนะเรามีเกินอยู่สิบสองล้านตอนนั้นเคยอธิบาย นะครับงั้นเราก็มีสิบสองล้านเดิม บวกสามสิบห้าตอนพักหนี้ นะบวกกับ ที่อ่า คือ loss given default ลดลง ใช่ไหมฮะก็ได้มาอีกแล้วก็เราเก็บขึ้นอีกหนึ่งล้าน ตอนตอนสิ้นปีนะครับเราก็รวมเป็นหกสิบสี่ ต่อไปครับก็ โอเคก็หมดแล้วนะครับ
ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณท่านนักวิเคราะห์แล้วก็นักเอ่อนักลงทุนทุกท่านเลยนะคะแล้วพบกันที่ เอ จี เอ็ม นะคะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับมากครับ